ถ้าจะเขียนในรูปของแบบเป็นเหมือนกรณีทั่วๆไปก็คืออย่างนี้ เขียนอย่างนี้ก็ได้ x x จุด x x อย่างนี้ อย่างนี้ก็มีความหมายว่าคุณจะได้ออกมาเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ เราก็มาทำตัวอย่างสุดท้ายในหัวข้อนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง หนึ่งจุดหก แล้วก็เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย เขาก็จะถามคุณเกี่ยวกับความสามารถในการอ่านค่าจากอุปกรณ์วัดนะครับ ในหนังสือเนี่ยมันจะมีภาพของเทอร์โมมิเตอร์ ภาพนี้ไม่ได้อยู่ในโจทย์นะครับ ผมวาดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นโจทย์มีเท่านี้ คุณจะต้องวาดภาพเอง ดูกันนะครับ เขาบอกว่ามีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อันหนึ่ง ใช้วัดอุณหภูมิในช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส หากแต่ละช่วงองศาเซลเซียสนะครับ แบ่งออกเป็น สิบ ขีด ตรงนี้เป็นการระบุความละเอียดของเครื่องมือวัด ซึ่งเดี๋ยวต้องวาดภาพนะครับ จงพิจารณาว่าผลการวัดอุณหภูมิในข้อใดต่อไปนี้เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็จะพบว่ามีข้อหนึ่งนะครับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สามสิบเจ็ดจุดสาม สามสิบเจ็ดจุดสามสี่ และ สามสิบเจ็ดจุดสามสามสี่ นะครับ ค่าที่ให้มาตรงนี้เนี่ยหมายถึงในข้อหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม ข้อสองเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แล้วก็สามตำแหน่ง นั่นหมายความว่าเขาต้องการถามคุณว่าเทอร์โมมิเตอร์ตามที่เขากำหนดความละเอียดมาให้อันนี้เนี่ยควรจะอ่านค่าได้ทศนิยมกี่ตำแหน่งนั่นเอง โอเคนะครับ เพราะงั้นผมจะวาดภาพตัวเทอร์โมมิเตอร์ให้คุณดูนะครับ ก็จะวาดภาพขยายใหญ่ๆนะครับ เอาเฉพาะช่วงที่เราต้องใช้นะ ก็เราก็จะเอาตรงนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสไปจนถึง สามสิบแปด นะครับ องศาเซลเซียส อันนี้ผมขยายให้ดูใหญ่ๆ จากนั้นเขาบอกว่าแต่ละช่วงองศาแบ่งออกเป็น สิบ ขีด แสดงว่าบนเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจาก สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด เนี่ยแบ่งออกเป็น สิบ ขีด แสดงว่ามีขีดให้คุณเห็นอีก สิบ ขีดนะครับ ผมก็แบ่งเลยหนึ่ง ประมาณนะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นขีดเหล่านี้เนี่ยก็จะหมายความว่าตรงนี้ สามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า จุดหก จุดเจ็ด จุดแปด จุดเก้า แล้วก็ สามสิบแปด นะครับ สมมุติว่าตัวประหลอดในแท่งในแท่งของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะครับ มันขึ้นมาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราอ่านค่าก็มองมาบนสเกลของเรานะครับ แล้วจากนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออ่านค่าละเอียดที่สุดก่อน ซึ่งก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ค่าที่ละเอียดที่สุดตรงนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม เพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้ตรงนี้ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส นี่คือค่าที่อ่านได้ละเอียดที่สุด แต่ว่าเหมือนเดิมครับ เราจะต้องทำการประมาณส่วนที่เกินมาจากค่าที่ละเอียดที่สุดก็คือตรงส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำการประมาณ วิธีการประมาณก็เหมือนที่เราทำมา เราก็จะประมาณว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แบ่งออกเป็น สิบ ส่วน ตรงนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ สิบ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สอง ตรงนี้เราประมาณว่าเป็นกี่ส่วนจากทั้งหมด สิบ ส่วน ก็สมมุติว่าผมประมาณว่าตรงนี้คือ สี่ ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ ส่วนก็คือจะประมาณได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือตรงนี้ สิบ ส่วนนะครับ ตรงนี้ สามสิบเจ็ดจุดสาม ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ยก็คือห่างกันอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง คุณแบ่งเป็น สิบ ส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สี่ ส่วนก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คิดตามทันนะ เพราะฉะนั้นคุณจะพบว่าค่าที่คุณควรจะอ่านได้นะครับ ก็ต้องอยู่ในรูปนี้นะ ค่าที่อ่านได้ ก็จะเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส รวมกับค่าที่ประมาณอีกทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ องศาเซลเซียส ก็จะมาเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสามสี่ องศาเซลเซียส หรือก็คือถ้าจะเขียนในรูปของแบบเป็นเหมือนกรณีทั่วๆไปก็คืออย่างนี้ เขียนอย่างนี้ก็ได้ x x จุด x x อย่างนี้ อย่างนี้ก็มีความหมายว่าคุณจะได้ออกมาเป็นตัวเลขที่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ นี่คือจุดสำคัญนะครับ เพราะงั้นเทอร์มอมิเตอร์อันนี้คุณจะอ่านทศนิยมได้ตำแหน่งที่สองนะครับ สองตำแหน่ง เข้าใจนะ เพราะงั้นก็ไปดูตัวเลือกกันครับ ตัวเลือกก็จะเห็นได้ว่าตอบที่ข้อสามนะครับ ตัวเลขนี้ ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเกิดขึ้นจริงนะ แต่เป็นตัวตัวเลขตัวอย่าง เป็นการบอกว่าคุณจะอ่านได้ค่าได้ถึงทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ โอเค ก็จะเห็นได้ว่า คุณก็จะเข้าใจวิธีการอ่านค่าจากอุปกรณ์วัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หัวข้อต่อไปก็จะต่อเนื่องจากเรื่องของจำนวนในหัวข้อนี้ครับ ที่บอกว่าจำนวนวัดเนี่ยเป็นจำนวนที่มีความคลาดเคลื่อนอยู่เสมอ ในส่วนต่อไปเราจะไปดูว่าถ้าเราเอาจำนวนวัดที่มีความคลาดเคลื่อนเนี่ยไปเข้าสู่ขั้นตอนการคำนวณทางคณิตศาสตร์มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ